สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า ยายพินจะมาเตือนภัยนะจ๊ะมาเตือนภัยจ้ะ เดี๋ยวมาคุยก่อนแล้วค่อยเตือนเนาะยุงก็เยอะเนาะ เนี่ย อะไรล่ะ อันนี้บอนกระดาษด่างนะแม่ด่างๆนะยายพินนำมาปลูกในวงซีเมนต์เนี่ยวงบ่อซีเมนต์เนี่ย แล้วเขางามมากเลยพอดีเมื่อ2 วันก่อนฝนตกลมมาเนาะยายพินไม่ได้ดูว่าเขาเป็นอะไรไง ก็มัวแต่ ทำงานด้านอื่นเนาะอีนี้ยายพินไม่ได้เอาไอ้นี่ออกเนาะไม่ได้เปิดน้ำทิ้งจะอากาศมันแรงใช่ไหมก็เลย เอาน้ำขังไว้ในนี้อะจ้ะเอาน้ำขังไว้ในเนี้ย ก็คือว่าให้เขาอยู่ในเนี้ย กระดาษอีนี้คือกระดาษด่างนะเดี๋ยวยายพินเอาไม้ที่ค้ำออกก่อนเนาะ ยายพินปลูกแล้วพอดีน้ำฝนมันแรงก็เลยอุดไอ้นี่ไว้ อุดช่องไอ้นี่ไว้ อุดท่อระบายน้ำอ่ะ มันมีท่อระบายน้ำอยู่ วงซีเมนต์อ่ะ แต่นี้ยายพินจะให้ดูว่า พอดีฝนมันตกมาเนาะน้ำมันแรงช่วงนั้นยายพินก็เลยปิดปาก ปิดวงบ่อซีเมนต์ไว้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมีท่อระบายอย่างเงี้ยเนี่ยยายพินปิดหมดเลยนะเดี๋ยวเปิดออกก่อนเนาะ ถามทำไมจะไม่ให้เปิดแล้วเนี่ยดูเนี่ยพ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะ ดูอะไรเนี่ย ดูตัวด้วงเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ย น้ำมันขังก็เลยทำให้ตัวด้วงขึ้นมาตายเนี่ยดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเต็มเลย วงนงนึงอะเป็น10 ตัวสงสัยมันจะกัดรากของยายพินหรือเปล่าก็ไม่รู้ เนี่ยดูเนี่ยพ่อจ๋าแม่จ๋าลูกจ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะจ๊ะเนี่ยที่รูๆอย่างเงี้ยน่ะ มีด้วงหมดเลยเนี่ยดูเนี่ยดูเนี่ย เนี่ยดุกดุย ดุกดิกเนี่ยเจ้าดุกดิกเนี่ย เห็นไหมดูเจ้าดุกดิกเนี่ยมันเยอะมากเลยนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า เนี่ยมันเยอะจน แบบ เปิดไปทางไหนก็เจอเจ้าดุกดิกอ่ะ เนี่ยดูเนี่ยดูเจ้าดุกดิกเนี่ย มันคือตัวเขาว่าตัวแมงกิ้งขี้จ้ะเนี่ยพ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะวงหนึ่งมันมีเยอะแค่ไหนเนี่ยดูนะ ความที่ดินมันดีนะดูนะ เนี่ยพ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะจ๊ะ เนี่ย อู้มันเยอะจริงๆเนี่ยโอ้โหเนี่ยดูเนี่ย มันกินไอ้นี่ยายพินหรือเปล่ายายพินก็ยังไม่แน่ใจนะ มันไม่ใช่มันมีแค่นี้นะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าเดี๋ยวเด็ดใบมาลองให้ดู เอาใบตองมารองน้ำตา เดี๋ยวเอาใบ เดี๋ยวก่อนขอเด็ดอย่างนี้แป๊บ เดี๋ยวหยิบมาให้ดูนะเนี่ยดูวงเดียวนะยังไม่หมดนะรื้อตรงไหนก็เจอรื้อตรงไหนก็เจอเนี่ยพ่อจ๋าแม่จ๋าเนี่ย ดูเนี่ย พ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะจ๊ะดูความเยอะของเขานะจ๊ะเนี่ย แกนะพวกแกเนี่ยเป็นถ้าเป็นด้วงกินได้นะฉันรวยเลยนะเนี่ยเนี่ยดูเนี่ย ดูเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าไปเก็บวงอื่นมานะจ๊ะวงอื่นก็เยอะอย่างเงี้ยเนี่ย มีหมดยังเนี่ย เนี่ยดูเนี่ยพ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะ ยายพินเรียกเจ้าดุกดิกเนี่ย มันมีอันตรายหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ยายพินสงสารเขายายพินก็จะไม่ทำไมเขาหรอก นี่อีกเนี่ย อู้เจ้าดุกดิกเอ้ยแกทำไมเยอะขนาดนี้เนี่ย แล้วอีนี้ ดูเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นเพราะเจ้าดุกดิกชัยลากหรือเปล่าหรือเป็นเพราะลมอย่างเดียวอะ่ะ ดูเนี่ยเป็นกิโลเลย แล้วไม้ด่างๆของยายพินดูเนี่ยล้มเลย ยุงก่อนนะ ทำด้วยมือเดียวเนาะทำมือเดียว ดูเนี่ย หมดเลย ถามว่าทำไมถึงมันไม่ด่างไม่ด่างเพราะว่ายายพินเอาขี้แพะใส่ไปเยอะจัดจ้ะ ต้องปลูกใหม่ รื้อออกมาก่อน ดูเนี่ยเพราะลมหรือเพราะอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวดึงขึ้นมาก่อน แล้วค่อยปลูกใหม่ ดูที่ว่าไอ้ด้วงเนี่ยมันกินรากหรือเปล่าทำให้หมดสภาพเลยเนี่ย โอ้ยยายพินสงสารจังดูไข่เนี่ย ต้นน้อยๆนะเนี่ย หมดเลยไอ้เจ้าด้วงน้อย แกอยู่ไปในเนี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะได้เอาต้นมาปลูกใหม่ดูเนี่ยพ่อจ๋าแม่จ๋าดูเนี่ย ยายพินก็ยังไม่รู้เลยเขาเป็นอันตรายหรือเปล่าเนี่ยแต่ที่แน่ๆเนี่ยโอ้โหเนี่ยวงเดียวเนี่ย เป็นกิโลเลยจ้ะเนี่ย พ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะ เนี่ยดูเนี่ย ดูเนี่ย เนี่ยดูเนี่ยพ่อจ๋าแม่จ๋าเอ้ย อะไรกันเนี่ยพวกแก มันกัดรากของยายพินหรือเปล่าเนี่ยยังสงสัยอยู่เนี่ย ทุกวงเลยนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า ทุกวงเลยแล้วกระดาษด่างสวยๆของยายพินเนี่ยด่างสวยๆแบบนี้เนี่ยนะเนี่ย พอเอามาปลูกเข้าในนี้นะ พอเอามาลงวงบ่อเนี่ยกลายเป็นสีเขียวหมดเลยไปเดี๋ยวแบกไปให้ดู ไปดูสิ ยายพินก็มัวแต่ยุ่งซะไม่ได้มาดูหลายวันทั้งที่สวนก็อยู่ติดบ้านนะ พอดีวันนี้แงะมาเห็นอ้าวทำไมกระดาษฉันเหลืองอย่างนี้เอาไป เอาออกก่อนเอาไม้ออกก่อน หมดแล้ว วันนี้มันตรงกับวันที่ 2 พฤษภานะ ยายพินอยากจะบอกว่า ใครว่าไม้ด่างลงราคาไม่จริงนะ เมื่อปีที่แล้วอะ มาเดี๋ยวยายพินจะให้ดูก่อน อันนี้ไม้นี่ยายพินเพิ่งปลูกมาประมาณ 3 เดือน 4 เดือนนะเนี่ยต้นเนี้ย โอ้ยยุงจังเลยกัดยายพิน เฮ้ยแกอย่ามากัดสิฉันคัน กัดกันจริงๆเลยพวกแก เอาเชือกออกโอ้ยยกไม่ไหวเดี๋ยวขอยกออกไปก่อนนะ จ้ะเดี๋ยวยายพินเอาสายยางไปฉีดน้ำก่อนเนาะ โอ้ยยุงกัดยายพินคันหมดเลย ไป มาน้ำกัน ย้ายออกมาละ ยายพินแค่อยากจะบอกว่า เมื่อปีที่แล้วอะนะวันนี้เมื่อวันที่ 2 ปีที่แล้วเนี่ยกระดาษด่างต้นเล็กๆยังต้นละ200อยู่เลยนะจ๊ะ เนี่ยกระดาษด่างแบบนี้เนี่ย ดูที่มีไข่ไหมเฮ้ยสงสัยตัวไอ้นี่มันคงจะกินไอ้นี่ของยายพินจ้ะ เนี่ย ไอ้ตัวด้วงเนี่ย ดูว่านี่หมดสภาพเลยรากแทนที่รากจะขาว เนี่ยนะปีที่แล้วเนี่ยต้นขนาดเนี้ยขายกันอยู่ต้นละ200นะจ๊ะยายพินไปซื้อมาที่แยกหน่อถ้าแยกหน่อออกมาใหม่ๆ ก็ต้นละ250 บาทจ้ะ250 บาทถึง300 บาท โอ้โหดูหมดเลย กัดรากโกรนหมดเลยจ้ะตัวเนี้ย ไข่ไหมดูสิ โอ้ยหน่อหักหมดเลย ยายพิน ไม่หักได้ไงล่ะถ้าปล่อยไว้ก็ตัวอะไรกินหมดราก โอ้ไข่มีจ้ะเนี่ยเห็นไหมจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า มาเดี๋ยวยายพินยกให้ดู โอ้ย นี่จ้ะเฮ้ยมันกินนี่ไงพ่อจ๋าแม่จ๋าดูเนี่ยมันแทะเนี่ย แทะเง่าขาวๆเลยเห็นไหม นี่จ้ะ ต้องปลูกใหม่ เนี่ยแบบเนี้ยเขาเรียกไข่ไงเห็นไหมจ๊ะ เนี่ยโอ้ยหักเลย ไหนล่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยนะเอาไปเพาะได้จ้ะ เนี่ยไข่อ่อนๆเนี่ยแต่ก็เก็บออกเถอะ เพราะว่าเอาไว้เขาก็ไม่สมบูรณ์จ้ะรอยไข่ร่วงหายอยู่ข้างล่าง ใส่ไข่อยู่ในโคนต้นเยอะ หน่อหักหมดเลย ไอตัวด้วงอะ มาเดี๋ยวยายพินจะไปฉีดน้ำให้ดู ว่าต้นอื่นมีกันไหม ถ้าเขาไม่ล้มยายพินไม่รู้เลยนะว่าด้วงมันมีเยอะขนาดเนี้ย ดึงสายยางก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้ยโอ้ยจะล้มนี่จ้ะ ยายพินฉีดน้ำแล้วเลยมองไม่เห็นใหญ่เลยว่ามีไข่ร่วงหรือเปล่า แต่ดูตัวนี้เนี่ยไอ้ดุกดิกเนี่ย มันเยอะมากเลยจ้ะ มันน่าจะกัดรากไอ้นี่ของยายพินจ้ะ ดูจากลักษณะแล้วมันเยอะจัดจ้ะ เห็นไหมเต็มไปหมดนะพ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหมเนี่ยตู้นะต้นไอ้บวกนั้นก็มีน่ะ วงนั้นก็มี เดี๋ยวยายพินพาดูนะจ๊ะต้นอื่นมีอีกไหมแต่ที่แน่ๆไม้ด่างอะเจอขี้แพะเข้าไปนะพอเจอฝนเข้าไปหมดลายเลยจ้ะ ลายด่างๆหายหมดเลยเนี่ย ดูเห็นไหมเดี๋ยวยายพินจะแคะไอ้นี่สักหน่อยกระดาษด่างต้นเนี้ยโอ้เดี๋ยวยายพินจะมาคุยต้นนี้อีกต้นหนึ่งสิ มีอันนั้นเหมือนในนั้นไหมอันนั้นยายพินไม่ได้ เนี่ยปีที่แล้วเนี่ยหน่อขนาดเนี้ย แทงขึ้นมาจากต้นเนี่ยหน่อละ250 บาทนะจ๊ะ แล้วพอมาปลายปีก็มีราคาแพงขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ไม่หน่อยหนึ่งราคาแพงยายพินตกใจเลยอะ แล้วพอปีนี้ถ้าเราจะกลับมาขายในราคาเดิมอีกก็ต้องทำใจเนาะ เพราะว่ากระดาษด่างก็ให้ลูกไวจ้ะ เห็นไหม ไอเราเลือกอะถ้าเราเลือกกันนะ ใบจะด่างไม่ด่างมากไม่สำคัญจะขอแค่เนี่ย ก้านเขาลายอย่างเงี้ยรับรองด่างแน่เดี๋ยวเจ๊พินจะแงะต้นนี้ออกเนาะ อยู่ลึกเปล่าไม่รู้เนี่ย โอ้โหเพลงดังจังเลย ขอเจ๊พิน จ้ะได้แล้ว เนี่ยปีที่แล้วหน่อขนาดเนี้ย250 บาทจ้ะ ที่ยายพินซื้อมานี่เห็นไหมเนี่ยเขาก็แทงหน่อขึ้นมาอีกแล้วถ้าเราไม่รื้อไข่เขาก็จะมีหน่อขึ้นมาให้เราเรื่อยๆจ้ะ สำหรับกระดาษด่างอย่างนี้นะจ๊ะทีนี้ยายพินก็จะไปชำจ้ะ ให้รากใหม่ออกแล้วก็ขายได้จ้ะ มันก็ ถามไงดีล่ะถึงราคามันจะถูกแต่เราก็ได้เรื่อยจ้ะ อย่างที่ยายพินบอกกันแหละถึงราคาจะถูกแต่เราได้บ่อยอะหลายๆหน่อเข้าเราก็ได้หลายบาทไปเองจ้ะ แล้วอย่าไปท้อนะจ๊ะกับการปลูกไม้ด่างอะจ้ะ ต้องสังเกตหมั่นสังเกตดูเนี่ย นี่ก็ได้แล้วหนึ่งหน่อ มันแทงได้ตลอดจ้ะ เดือนสองเดือนนะถ้าเราดูแลดีๆเดือนสองเดือนก็มีหน่อจ้ะ เห็นไหมจ๊ะเนี่ย หน่อขาวๆแบบเนี้ย แต่ว่าเดี๋ยวพาเนี่ย แล้วช่วงนี้ไม่มีราคาเราก็มาชำไว้ก่อนนี่อย่างนี้มาก่อนก็ 4-5 พันแล้วเนี่ย แต่นี้เราเอามาชำไว้ไม่นานจ้ะพอเขาเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็มีหน่อให้เราจ้ะ เดี๋ยวพาไปดูอีกเรื่อยๆนะจ๊ะไปก่อนหน้านี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งลมฟ้าลมฝนมันไม่มีอะเนาะมีแต่อากาศไอร้อนๆมาใบก็เลยไหม้เสียหายหมดเลยจ้ะแต่นี้แดดไอลมฝนเริ่มมาแล้ว เราก็เริ่มแล้วจ้ะ ฤดูการปลูกไม้เริ่มอีกแล้วเพราะว่าปีที่แล้วอ่ะวันที่2เดือนนี้ไม่มีราคาเลยจ้ะ แต่ปีนี้เริ่มมีละเริ่มมีคนทักถามหายายพินอยู่ว่ามีกระดาษด่างเยอะไหม ยายพินก็ว่าไม่เยอะหรอกเพราะว่าขุดได้ก็ขายไปจ้ะไม่ค่อยได้เก็บจ้ะ ยายพินขายหมดจ้ะ แต่ตอนนี้สงสัยจะต้องเริ่มเก็บบ้างแล้วเพราะว่าลมฝนมาแล้วอากาศชื้นแล้วปลูกได้แล้ว นี่แหละ อาชีพของคนทำไม้ ถ้าล่มเมื่อไหร่นะหมดลายเมื่อนั้นเลย เขาไม่ชอบอากาศร่มมากจ้ะ ดูเนี่ย สวยจริงไหมจ๊ะ ก็ไม่รู้ว่ามันเขาผสมยังไงผสมไปแล้วติดหรือไม่ติดก็ไม่รู้ดอกแข็งอยู่เงี้ยแหละเหี่ยวก็ไม่เหี่ยว ผสมไปหลายดอกอยู่จ้ะ เอาเกสรมาถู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 ก่อนเปิดติด เนาะ ติดเราก็จะได้เป็นมิติใหม่แห่งวงการว่ายายพินผสมไอ้นี่ได้แล้ว หัดทุกอย่างละจ้ะผสมทุกอย่างติดไม่ติดไม่รู้รู้แต่ว่าผสมไว้ก่อน ไหมจ๊ะ สวยงามมากจ้ะ สวยงามด้วยแล้วก็เพลินด้วย ยุงกัดยุงตัวเบ้อเร่อเลย สีชมพูชมพูเลยโชคเก้าชั้น ประกายดาวเขาก็เน้นด่างชมพูชมพูนะโชคเก้าชั้นก็เหมือนกันถ้าชมพูชมพูอย่างเงี้ยมีราคาอยู่จ้ะ ยายพินก็หามาปลูกก่อน แล้วอีเนี้ยเนี่ยยายพินก็สงสัยนะเนี่ยยายพินก็สงสัยยายพินแลกกับเขามาเขามาเอาหูช้างด่างของยายพินไปต้นหนึ่งด่างเหลืองสมัยนั้นน่ะแล้วเขาบอกอีนี้มันคือเพชรเจ็ดสี ยายพินก็ปลูกมาจะพอปีแล้วถึงเดือนมิถุนายนนี้ก็พอปีแล้วจ้ะ ยายพินไม่เห็นมันเป็นอะไรขึ้นมาเลย เพชรเจ็ดสีมันสีนี้หรือเปล่าทำไมก้านมันลายจังยายพินเคยเห็นแต่ก้านมันเหลืองๆอันนี้ก้านมันลายพ้อยเลยยายพินก็ไม่รู้ ก็รอดูว่าเขาจะเป็นเพชรเจ็ดสีเมื่อไหร่เนี่ย จะพอปีแล้วเนี่ยมาอยู่ด้วยกันเนี่ย คนที่มีเพชรเจ็ดสีช่วยบอกยายพินหน่อยสิว่าเพชรเจ็ดสีเล็กๆเนี่ยก้านเขาลายไหม แต่อันนี้ก้านลายยายพินก็ไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่เนาะ สงสัยอีกแล้ว หรือว่าจะโดนหลอกก็ไม่รู้ แต่ก็ไม่ว่าหรอกเพราะว่ายายพินอยากได้ตอนนั้นน่ะ ไปปลูกกระดาษกัน ได้หน่อหนึ่งละ ยายพินมีเยอะอยู่ เสียงตัวอะไรแล้ว เสียงอย่างก็นก อ๋อ จิ้งเหลน จิ้งเหลน อันนี้ไอ้นี่ อะไรนะ โหราเพตาเผือก โหเลี้ยงยากมาก ขอบอกเพื่อนๆเลย จะตายอย่างเดียวอะแกไม่ยอมสู้เลย อันนี้ไอ้นี่ ไอ้ออดิบด่าง มาพาไปดู แม่จ๋า จากรากยาวๆนี่กล่อนหมดเลยพวกเธอ อะไรไม่เข้าเรื่องเลย ยายพินก็คิดว่าเขาไม่มีอันตรายนะ ตัดใบให้โกรนเลย เอาใบไว้มากแล้วคายน้ำเหี่ยวเนี่ย ตัดใบให้โกรนเลยจ้ะ เราไปปลูกใหม่ นี่จ้ะ อันนี้เพาะขึ้นมาจากไข่ อันนี้ก็เพาะจากไข่เหมือนกัน สวยงามมาก ยังมีคนเขาเล่นกันอยู่หรือเปล่าเนี่ย